โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันไชน่ามาสเตอร์ สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เวลา สิบสองนาฬิกา คู่ที่ หนึ่ง ประเภทคู่ผสม เจิ้งเซเว่ยกับหวงหย่าเฉียง คู่มือหนึ่งของโลกจากจีน พบกับโซซองแจกับแจยูจุง คู่มือสี่ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่ สอง ประเภทหญิงเดี่ยว เป็นการชิงชนะเลิศของนักแบดจากจีน หานเย่ มือแปดของโลก พบกับเฉินยู่เฟย มือสามของโลก เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่ สาม ประเภทหญิงคู่ เป็นการพบกันของคู่จากญี่ปุ่น ยูกิฟูกุชิมะ กับซายากะฮิโรตะ คู่มือสี่ของโลก พบกับนามิมัตสึยามะ กับชิฮารุชิดะ คู่มือห้าของโลก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ สี่ ประเภทชายเดี่ยว เป็นการพบกันของนักแบดจากญี่ปุ่น โคไดนาราโอกะ มือห้าของโลก พบกับเคนตะนิชิโมโตะ มือสิบสามของโลก เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ ห้า ประเภทชายคู่ ซาวิไซรัสแลกกี้เลดี้กับชีราเชตตี้ คู่มือห้าของโลกจากอินเดีย พบกับเหลียงเหวยเคงกับหวังฉาง คู่มือหนึ่งของโลกจากจีน ช่องถ่ายทอดสด ทู สปอร์ต สาม ทู สปอร์ต เจ็ด สโปร์ทีวี